สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ มาแต่งานค่ะ งานรื่นเริงนะคะ ที่บ้านนาเรา ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ อันนี้คือทางกลับบ้านของมาดามเมืองโพธิ์นะคะ ทุกคน ก็เป็นธรรมชาติเนาะ ยามหน้าแล้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าบ้านนอกเราจะจนน้ำนะคะ ถ้าเจาะบ่อไปก็จะมีน้ำนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้อากาศก็เย็นเย็นนะคะ ทุ่งนาบ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะ ก็สิมีงัวมีควาย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นนะคะเนาะ บรรยากาศบ้านนา ตอนนี้มาดามก็ขับรถอยู่กลางทุ่งนาด้วยค่ะ ฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นการเกษตรนะคะ ทำนาปรังนะคะ นาปรัง แต่ถ้าตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ น้ำท่วมนะคะ ทุกปีเลยค่ะ น้ำท่วม เวลาแล้งก็แล้งจริงๆ ค่ะ เวลาฝนมาก็เอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ สดชื่นเพราะอะไร มันเริ่มไม่ค่อยมีแดดแล้ว แต่ถ้าแดดมาเมื่อไหร่นะคะ ทุกคน เตรียมตัวร้อนสุดๆ เลยค่ะ บ้านนาเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะ งัวควายหลายๆ ค่ะ ก็เพิ่นสิพาไปกินน้ำอยู่คลองเนาะ อยู่ชลประทานค่ะ Hello, my friend. อ้วน งัวควาย ถึงก็มีน้ำแถวนี้ก็มีความชุ่มชื้นตลอดนะคะ เพราะมันจะติดกับชลประทานเนาะ ก็จะพอมีน้ำมีท่าบ้าง ทางพุ้นก็นาปังค่ะ นาปังนี่ก็สูบน้ำมาจาก เอิ้นหยัง คลองน้ำ ห้วยดีกว่าเนาะ เป็นห้วย ห้วยน้ำนะคะ ห้วยที่เป็นฝายอะค่ะ จะมีน้ำตลอดปีค่ะ ฝายเก็บกักน้ำ นกก็ฮ้องจิบจับจิบจับ ทุ่งนาบ้านข่อยเด้อพี่น้องค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา โอ้ ควาย ควาย โอละเนาะ นี่นะ เนี่ยค่ะ น้ำแถวเนี้ย ที่เขาทำนาเนี่ย มันจะมีน้ำผ่านตลอดนะคะเนี่ย น้ำส่งค่ะ เขาสูบน้ำมา โอ้ เลี้ยงควาย นี่ละบ้านเฮา เด็กน้อยเลี้ยงควาย คิดฮอดเจ้าของแต่สมัยก่อน พุ้นทางพุ้นฝนตกแล้วค่ะ ทางพุ้นฝนตก ฝนตกแล้วค่ะ เห็นบ่คะ ลำไรพุ้น ฝนตก ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นหมู่ 9 ตำบลโพธิไพศาลนะคะ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร บ้านมาดามเองค่ะ นานๆ มาดามจะมีเวลามาอยู่ตรงนี้นะคะ ควาย ควาย โอ้ เบิ่งละควายค่ะ ควาย ควาย ควายกินหญ้าเด้อพี่น้องค่ะ ประตู ดู อันนี้จะเป็นน้ำ น้ำไหลผ่านตลอดเลยนะคะ น้ำยังไม่ได้ลดเยอะเลยนะคะ อ้าว ข้อยเจอ my friend บัดนี้ Hello my friend Hello Hello จะเข้าสู่หมู่บ้านแล้วนะคะ โอ้ สบายดี อิ๊ว พุ้นน่ะคลองน้ำ จักไผดอก ข้อยก็ทักทายไปเบิดแหละค่ะ เห็นใครก็ทักทายไปหมดค่ะ เป็นคนไม่หยิ่งนะคะ ทักได้แต่อย่ายืมเงินนะคะ ไม่มีเงินให้ยืมปะนะ จะถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ ถึงหมู่บ้านแล้ว ตอนนี้ก็ห่างบ้านมาดามก็ประมาณจักกิโลดีเนาะ ก็ 3 กิโลนะคะ ประตูเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ หมู่บ้านของเรา โอ้ย วัยรุ่น โอ้ย ข้อยคิดฮอดตอนข้อยเป็นวัยรุ่นเลย วัยรุ่นบ้านข้อย มีแต่บ้านฮ้างพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านฮ้างพี่น้อง บ่มีคนอยู่ มีแต่รถไถอยู่หั่นล่ะ ประดับรถไถ ฮ้างหลายพี่น้อง อันนี้ก็ฮ้างเด้อค่ะเด้อ บ่มีคนอยู่ โอ้ ไม่มีคนอยู่ค่ะ โอ้ หมู่บ้านข้อย โอเค อันนี้ก็ฮ้างอีกแล้ว โอ้ my god อันนี้บ้านเพื่อนฉัน เออ มีคนมา ฮัลโหล ฮัลโหล ยิว โอเค ฮัสซัน โอเค ปวด ทักทายฝรั่ง ฝรั่ง สบายดีค่ะ ว้า บ่มีไผถามเรา ตะโกนบอกเขาซื่อๆ นี่แหละ ปวดนะ <laughs> ยิว ปวดหัว เอาลูก ลูกวัยรุ่น วัยรุ่น อย่าเด้อ อย่าเด้อ ข้อยขับเร็วเด้อ อันนี้บ้านสวยนะคะ เราก็จอดตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน จอดตรงนี้ก่อนนะ อยู่ดีมีแฮงนะคะเด้อ อยู่ดีมีแฮง วับปั๊บปั๊บ โอ้ นะ พี่น้องเอ้ย ความเป็นอยู่บ้านเฮาจ้ะ ยามฝนยามแล้ง เอ้า ข้อยสิจอดรถจอดอยู่ในบ้าน ว่าจะไปถ่ายวัดยังไม่ได้ไปถ่ายแล้ว ไปดูวัดก่อนไหม อยากไปดูวัดจังเลย
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะเด้อ อยู่ดีมีแฮงจ้า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูวัด